ของพระเจ้า วันนี้อยากจะนำเราเข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณของพระเจ้าร่วมกัน เหมือนในสดุดีบทที่ยี่สิบสี่นี้ สิ่งหนึ่งที่ดาวิดทูลขอคือการได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า ในยามยากลำบาก ดาวิดรู้ว่าที่ที่จะช่วยกู้ที่ที่ปลอดภัยคืออยู่ในการประทับอยู่ของพระวิญญาณของพระเจ้า มาเถิดค่ำคืนนี้ เราร้องบทเพลงนี้ว่าอยู่ในการทรงสถิต สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องการทูลขอ สิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องการสอหา คือได้เข้ามา คือได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ชื่นชมความงาม ชื่นชมความงดงามแห่งพระพักตร์ อบอุ่นอยู่ในความรักที่มั่นคง เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ คือที่ที่ลูกได้โอบกอดอยู่ในอ้อมแขนที่อบอุ่นนิรันดร์กาล ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ให้เราเข้ามาในนิเวศของพระองค์ สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องการ ทูลขอ สิ่งหนึ่งที่ลูกต้องการสอหา คือได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ชื่นชมความงดงามแห่งพระพักตร์ อบอุ่นอยู่ในความรักที่มั่นคง เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ คือที่ที่ลูกได้โอบกอดอยู่ในอ้อมแขนที่อบอุ่น นิรันดร์กาล ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ คือที่ที่ลูกได้โอบกอดอยู่ในอ้อมแขนที่อบอุ่น นิรันดร์กาล ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ลูกจะขอ ลูกจะขอหยัดยืนอยู่บนศิลาที่มั่นคง เป็นนิรันดร์ ให้เราเข้ามาอยู่ในการทรงสถิต ในการทรงสถิตมีความเปรมปรี ในการทรงสถิตมีพระพร ในการทรงสถิตมีกำลัง เราขออยู่ต่อหน้าพระพักตร์อยู่ในการทรงสถิต อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์คือที่ที่ลูกได้โอบกอดอยู่ในอ้อมแขน อุ่น นิรันดร์กาล ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต ตลอดวันเวลาชั่วชีวิต เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศให้เราเข้ามาอยู่ในการทรงสถิตทรงสถิตสองต่อสองกับพระองค์ โอ้อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ คือที่ที่ลูกได้โอบกอดอยู่ในอ้อมแขนที่อบอุ่น นิรันดร์กาล ตลอดวันเวลาชั่วชีวิตเข้ามา ตลอดวันเวลา ชั่วชีวิต เพียงได้เข้ามาไกลไกล และอยู่ในพระนิเวศของพระ องค์ ลูกจะขอหยัดยืนอยู่บนศิลาที่มั่นคงเป็นนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนวันนี้ เราปรารถนาอยู่ในการทรงสถิต เราขอเป็นลูกที่รักการทรงสถิต เพราะว่า คำอธิษฐาน ที่เราอธิษฐานไป ก็เปล่าประโยชน์หากพระองค์ไม่ได้สถิตและไม่ได้ฟัง วันนี้เรารู้ว่าพระเจ้า ทรงสถิตอยู่กับเราและฟังทุกถ้อยคำอธิษฐานทุกคำร้องทูล พระองค์ทรงฟังขอการปลดปล่อย วันนี้เราขอพูด การอวยพรมายังทุกคนในค่ำคืนวันนี้ที่กำลังรับชมอยู่ เขาจะรับพระพรเขาจะรับคำตอบจากพระองค์ พระองค์เท่านั้นที่รับฟังเรา พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่ไหนที่นั่นมีการอวยพร เหมือนกับที่หีบแห่งพันธสัญญาของพระเจ้านั้นอยู่ที่บ้านของ โอเบดเอโดมและเขาได้รับการอวยพร และหีบของพระเจ้าอยู่ที่วังของดาวิด กษัตริย์ดาวิดได้รับการอวยพร ขอพูดพระพรและการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับเราทุกคน เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้า ปรารถนาที่จะอวยพรลูกของพระองค์ในค่ำคืนวันนี้ทุกคน อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาขอต้อนรับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเราเมื่อเรานำการทรงสถิตของพระเจ้ามาอยู่กับเรา นะครับเดี๋ยวเราจะนมัสการพระเจ้าต่อแต่อยากจะหนุนใจใน พระคัมภีร์ ในบางข้อนะครับในพระสัญญาประจำวันที่ผมได้โพสต์ไปว่า พระเจ้า ปรารถนาให้เราได้รับพระพรในฝ่ายวิญญาณในทุกอย่างไม่ว่าในสวรรค์เป็นอย่างไรพระองค์อยากจะให้เราได้รับพระพร เช่นนั้นนะครับในพระธรรมที่อยากจะยกในค่ำคืนวันนี้มี สามสี่ พระคัมภีร์นะครับ ในพระธรรมเอเฟซัส แล้วก็ นี่อยู่ในพระคัมภีร์ใหม่นะครับเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สามได้พูดดังนี้ว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์นะครับขอ อยากจะพูดว่า น้ำพระทัยของพระบิดาเบื้องบนปรารถนาที่จะอวยพรเรา นะครับอวยพรลูกของพระองค์ทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้าหรือผู้ที่กำลังตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ผมอยากบอกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าอยากที่จะปลดปล่อย พระพรจากฟ้าสวรรค์มายังพี่น้องทุกคนไม่ว่าวันนี้ ปัญหาที่เราเผชิญอยู่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีทางออกพระเจ้าปรารถนาที่จะดูแลชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์พูดอย่างมากมายถึงพระสัญญาในเรื่องของการ จัดเตรียมจัดสรรการเลี้ยงดูพระพรในฝ่ายวิญญาณทุกอย่างอย่างที่เอเฟซัสได้เราได้อ่านสักครู่นี้ว่า พระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างจะเป็นของเราไม่เพียงแค่เรา จะรับบนสวรรค์คือชีวิตนิรันดร์แต่ในโลกนี้เช่นกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของ พระเจ้าพระองค์ปรารถนาให้กับลูกของพระองค์นี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะให้สวัสดิภาพกับเรานะครับสำหรับทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับวันนี้อยากจะหนุนใจในเรื่องของ พระพรในฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าปรารถนาอวยพรเราในพระธรรมกันดารวิถีบทที่หกข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกได้กล่าวว่า ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่านขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่านและทรงพระกรุณาท่าน ขอพระยาเวห์ทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์ต่อท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ เปลี่ยนแปลงเลยก็คือสวัสดิภาพจะมีแก่ทุกคนที่เดินติดตามพระเจ้าหากวันนี้เราอาจจะเผชิญความทุกข์ยากลำบากอยู่ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังเติบโตขึ้นให้เรา ต่อสู้กับเหตุการณ์ต่างๆด้วยการมองอนาคตว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปเหมือนกับ หน้าร้อนที่เพิ่งเรากำลังก้าวผ่านจากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนที่ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำจิตวิญญาณของเราก็เป็นดังนั้นเหมือนกันที่เรากำลังจำเริญเติบโตขึ้นรับการ ชุ่มโชกในฝ่ายวิญญาณชีวิตของเราจะสดชื่นขึ้นแม้ดูเหมือน อดีตตัวเก่าเหตุการณ์มันร้ายๆในอดีตที่ผ่านมาเราจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แน่นอนนะครับให้เราเชื่อในฐานะที่พระเจ้าปรารถนาจะอวยพร ลูกๆของพระองค์นะครับใน พระคัมภีร์พูดอีกเยอะแยะมากมายถ้าจะอ่านแล้วก็จะไม่หมดนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจให้เรา เชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าโดยการที่เราจะต้องพูดแต่สิ่งที่ดีในพระคัมภีร์โยชูวา เหตุการณ์ที่โยชูวารับช่วงต่อจาก โมเสสที่จะนำ ประชาชนอิสราเอลผ่านจากความทุกข์ยากลำบากผ่านจากถิ่นทุรกันดารหลุดพ้นจากความเป็นทาสที่อียิปต์ก้าวเข้าสู่แผ่นดินคานาอันเพื่อไปรับเอาพระสัญญาที่ได้รับแผ่นดิน แห่งน้ำนมน้ำพุ่งน้ำน้ำผึ้งที่บริบูรณ์นะครับโยชูวาบอกว่า ในบทที่หนึ่งข้อที่แปดนะครับว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตริตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน สิ่งนี้กำลังหนุนใจว่า พระสัญญาของพระเจ้า มีมาอย่างมากมาย ขอให้เราใช้ปากของเราเหมือนที่โยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปดบอกว่าอย่าให้ห่างจากปากของเจ้านั่นหมายความว่าเขากำลังใช้ปากพูดพระสัญญาของพระเจ้าว่าสิ่งนี้พระเจ้าให้ครอบครองจะเกิดขึ้นจริงพระเจ้าจะให้แผ่นดินเป็นมรดกพระเจ้าจะให้สวัสดิภาพพระเจ้าจะดูแล ไม่ว่าถิ่นทุรกันดารจะเป็นอย่างไรพระเจ้าจะให้เสาเมฆ ปกคลุมท่ามกลางที่ แดดร้อนแผดเผามีเสาเมฆพระเจ้าปกคลุมชนชาติอิสราเอลไม่ให้ต้องร้อนเหมือนกับหน้าร้อนเมืองไทยและเสาเพลิงในเวลากลางคืนที่จะส่องสว่างให้อิสราเอลได้เคลื่อนทัพออกไป วันนี้ เช่นกันพระพรของพระเจ้าจะตามเราหากเราได้พูดพระสัญญาของพระเจ้าที่ริมฝีปากของเรา และหนุนใจอีกว่าให้เราอย่าเพิ่งท้อใจเมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบากเพื่อเราจะเข้าสู่พระพรของพระเจ้าที่จัดเตรียมไว้ในอนาคตให้เรามองถึงความหวังมองถึงอนาคตที่พระเจ้าให้สิ่งดีๆรอเราอยู่ในโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่เก้าพูดว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือคล้ามกลัวเลยวันนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคเป็นเหมือนกับกำแพงเยริโคเป็นทะเลแดงที่อยู่ต่อหน้าที่เรารู้ว่ามี หลายสิ่งหลายอย่างกีดขวางเราอยู่ อย่าท้อใจและอย่ากลัวเลยพระเจ้าบอกว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดเมื่อเราเผชิญอุปสรรคปัญหาขอหนุนใจดังนี้ว่าให้เราพูดพระสัญญาของพระเจ้าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินั้นอยู่ห่างจากปากของเจ้า แทนที่พระคัมภีร์จะพูดว่าอย่าให้ธรรมบัญญัตินี้อยู่ห่างจากใจหรืออยู่ห่างจาก บ้านของท่านแต่ว่าพูดว่าอย่าให้ห่างจากปากของท่านนั่นหมายความว่าให้เราพูด เพราะว่าสิทธิอำนาจนั้นพระเจ้าให้กับเราผ่านทางริมฝีปากของเราให้เราพูดอนาคตที่ดีให้กับลูกหลานของเราพูดอนาคตที่ดีให้กับชีวิตของเราว่า เดี๋ยวมันจะผ่านไปมันมีวาระเวลาฤดูร้อนที่ตอนนี้กำลังผ่านมาสู่ฤดูฝนผมก็อยากจะพูดอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะหนุนใจเราเหมือนกับ สัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งของ สัตว์ชนิดหนึ่ง ก็คือ แมลงปอนะครับ ซึ่งแมลงปอเนี่ย เป็นสัตว์ที่ มีสัญลักษณ์ในฝ่าย วิญญาณในผมไปเปิดดูนะครับเกี่ยวกับว่ามีสัญลักษณ์เชิงเผยวจนะว่าอย่างไรบ้างแมลงปอนั้น หรือเขาอาจจะเรียกว่าแมงปอครับ เป็น ภาพของให้เราทิ้งอดีต ตอนแมงปอนะครับ วงจรชีวิตของแมงปอเนี่ยเขาตัวโตเต็มวัยเขาก็จะวางไข่หลายฟองเป็นร้อยฟองเลยอยู่ใน น้ำนะครับ และ เมื่อตัวอ่อนเกิดมาก็จะใช้ชีวิตเป็นปีเลยหรือแล้วแต่สายพันธุ์นะครับเป็นปีหรือครึ่งปีเนี่ยอยู่ใต้น้ำอยู่ในน้ำหากินกินยุงหรือตัวเล็กๆน้อยๆที่เป็นแมลงเนี่ยที่เป็นตัวอ่อนหรือเมื่อโตขึ้นมาหน่อยก็ยังอยู่ใต้น้ำอยู่เขาจะเรียกว่า คนต่างจังหวัดอย่างเราจะเรียกว่าตัวอะไรครับ เเขาเรียกว่า แมง ตัวตัวตัวอะไรสักอย่างผมลืมชื่อแล้วเป็นเป็นศัพท์ชาวบ้านนะครับ
แมงน้ำเหรอ
แมงน้ำเป็นแมงน้ำนะครับและเมื่อเขา โตเต็มที่แล้วเขาจะ ลอกคราบออกมากลายมาเป็น
แมลงอากาศ
แมลงปอที่มีปีกที่สวยงามสีสันที่สวยงามบินออกมาอยู่เหนือน้ำนะครับก็อยาก หนุนใจว่าภาพของแมงปอนะครับกำลังย้ายจากสิ่งเก่าๆในอดีต เราอาจจะเหมือนกับชีวิตของเราที่ ฤดูร้อนที่ผ่านมามันร้อนแผดเผาชีวิตของเราที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่ามันทุกข์ยากลำบากแต่วันนี้อยากจะบอกว่านี่คือฤดูกาลใหม่แห่งชีวิตของเราให้เราอย่าอยู่เพียงแต่ว่าภายใต้น้ำหากินอยู่แต่ในน้ำ แล้วอาจจะเป็นอันตรายได้วันนี้พระเจ้ากำลังติดปีกให้เราโบกโบยบินเหมือนกับแมงปอที่มีสีสันที่สวยงามมีปีกที่งดงามได้ออกมาชื่นชมกับ อากาศภายนอกอยู่บนอากาศที่โบกโบยบินไปได้ผมก็อยากจะหนุนใจว่า พระวิญญาณของพระเจ้า ก็จะ อวยพรเราให้หลุดออกจากให้เราลืมอดีตในพระคัมภีร์บอกว่าให้เราละทิ้งตัวเก่าสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปให้เราลืมอดีตเสียและเข้ามามีความกล้าหาญอย่าเพิ่งกลัวว่าจะไม่มีอะไรเมื่ออยู่ในอากาศเพราะในอากาศมันเหมือนกับมีเสรีภาพมี อิสรภาพชีวิตของเราในอดีตเราอาจจะถูก ผูกมัดถูก จำกัดหรือถูกถาโถมกดดันด้วยเสียงคำพูดของคนรอบข้างหรือสิ่งที่เราพลาด พ่ายแพ้ในอดีตวันนี้พระเจ้าอยากจะยกชูท่านที่ ติดปีกให้กับท่าน โบกโบยบินเหมือนกับนกอินทรีครับเหมือนติดปีกของแมงปอนี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจว่าให้เราเข้มแข็งกล้าหาญออกมาเผชิญในฤดูกาลใหม่ใครที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งใหม่ๆวันนี้ให้กล้าหาญกล้าออกมาแล้วเชื่อว่าพระเจ้าจะนำท่านให้บินสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าต้องการอวยพรท่านผมอยากจะพูด พระคัมภีร์สุดท้ายในก่อนที่เราจะร้องอีกบทเพลงนะครับในอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดนะครับ เรื่องเกี่ยวกับข่าวดี เพราะว่าในสัปดาห์หน้าก็จะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับเทศกาลเพนเทคอสต์ เทศกาลที่พระวิญญาณ ของพระเจ้านั้นได้สวมทับ christian ในยุคแรกนั้นเขาได้รับพระวิญญาณของพระเจ้านะครับในอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดอ่านบางข้อดังนี้นะครับในข้อที่หนึ่งบอกว่า พระวิญญาณของพระยาเวห์องค์เจ้านายทรงอยู่เหนือข้าพเจ้าเพราะพระยาเวห์จะทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อปลอบโยนคนชอกช้ำใจและเพื่อประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ทั้งประกาศการเปิดเรือนจำแก่ผู้ที่ถูกจองจำและข้อที่สองบอกว่าเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์และประกาศวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของพวกเราเพื่อชูใจคนที่ไว้ทุกข์ และ เพื่อจะเตรียมให้กับ ผู้ที่ไว้ทุกข์ในซีโยนคือให้มงกุฎแทนขี้เถ้าแก่พวกเขาให้น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์เสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตวิญญาณที่ ท้อแท้ นะครับแล้วก็ข้อ ที่หกข้อที่เจ็ดนะครับบอกว่าแต่พวกท่านจะได้รับการขนานนามว่าปุโรหิตของพระยาเวห์คนจะพูดถึงท่านว่าเป็นผู้ปฏิบัติพระเจ้าของพวกเราท่านทั้งหลายจะรับประทานความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติและท่านจะอวดโดยความร่ำรวยของพวกเขา และข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายบอกว่าแทนความอายของพวกท่านท่านจะได้รับเกียรติ สองเท่า แทนความอดสูเขาทั้งหลายจะเปรมปรี ในส่วนแบ่งของเขาเพราะฉะนั้นพวกเขาจะได้รับกรรมสิทธิ์เป็นสองเท่าในแผ่นดินของเขาความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขานะครับอยากจะหนุนใจว่าวันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านั้นสวมทับและทรงอยู่กับเรา วันนี้ขอให้เรานั้นได้ลุกขึ้นจาก กองขี้เถ้าลุกขึ้นจากความพ่ายแพ้หรือการปรักปรำ หรือในสิ่งใดที่เรายังไม่สำเร็จวันนี้พระวิญญาณที่อยู่ในเรานั้นเป็นใหญ่กว่า สิ่งใดๆที่อยู่ในโลกนี้พระองค์เองนั้นจะยกชูท่านเหมือนกับ ที่เราต้องอยู่ใต้น้ำให้เราลุกขึ้นมาและโบกโบยบินเหมือนกับปีกของแมลงปอที่เราจะ สูงขึ้นสูงขึ้นเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ด้วยความเข้มแข็งและกล้าหาญ เรามาร้องบทเพลงนี้ด้วยกันว่าขอพระวิญญาณของพระเจ้า สวมทับเรา ให้พระสิริของพระเจ้า เทลงมา ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าจะยกชูท่านให้ท่านได้ออกจากสิ่งเก่าๆเพราะนี่แน่เป็นสิ่งใหม่ที่พระเจ้าปรารถนา ให้กับเรา มีพระพรใหญ่ที่ซ่อนอยู่สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน คือสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้กับเรา ค่ำคืนนี้พระเจ้าจะอวยพรพี่น้องทุกคนในวันนี้เหมือนกับสายฝนแห่งพระพรที่กำลังเทลงมาในบ้านของเรา ฮาเลลูยา พระวิญญาณ ขององค์พระเจ้า เชิญประทับ สถิตในเราสำแดง พระสิริแห่งองค์พระเป็น เจ้า พระวิญญาณขององค์พระเจ้าเชิญประทับสถิตในเราสำแดง พระสิริแห่งองค์พระเป็น เจ้าให้พระสิริ ให้พระสิริพระองค์เท บนผู้เรา ให้ชีวิตดังสายน้ำไหล ผ่าน ให้ความจริงแห่งอาณาจักรครองใจ เรา ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริพระองค์ลง พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ที่นี่ พระวิญญาณขององค์พระเจ้า เชิญประทับสถิตในเราสำแดง พระสิริแห่งองค์พระเป็นเจ้า สวมทับเรา พระวิญญาณขององค์พระเจ้าเชิญประทับสถิตในเราสำแดง พระสิริแห่งองค์พระเป็นเจ้า ให้พระสิริพระองค์เทบนพวกเรา ให้ชีวิตดังสายน้ำไหล ผ่าน ให้ความจริงแห่งอาณาจักรครองใจ เรา ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริพระองค์ลงมาขอเจิมเราเจิมเรา ให้พระสิริพระองค์ที่บนพวกเรา ให้ชีวิตดังสายน้ำไหลที่เราจะโบกโบยบิน ให้ความจริงแห่งอาณาจักรครองใจเรา ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริพระองค์ให้พระสิริพระองค์ที่มาที่มา โอ้ให้พระสิริพระองค์ที่บน เชิมเรา ให้ชีวิตดังสายน้ำที่เราจะโบกโบยบิน ให้ความจริงแห่งอาณาจักรครองใจ เรา ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริ ให้พระสิริพระองค์ ให้พระสิริพระองค์